ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ และผู้นำท่านถัดไปนะคะ ที่จะมาแบ่งปันในหัวข้อวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าฉายาของท่านเนี่ยคือผู้นำของจริงค่ะ และตัวท่านเองก็ประสบความสำเร็จนะคะ อย่างยิ่งใหญ่เลยนะคะ ในธุรกิจ Nu Skin อย่างที่พี่น็อตบอกเลยค่ะ born to be born to love ในธุรกิจ Nu Skin นะคะ ซึ่งอดีตนะคะ ตัวท่านจบปริญญาตรีโทค่ะ จากวิศวะคอมพิวเตอร์ลาดกระบังค่ะ เข้าสู่ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยตั้งแต่อายุ สิบเก้า ปีนะคะ แต่ไม่เคยพบกับธุรกิจของจริงค่ะ และตัวท่านนะคะก็ใช้เวลานะคะออกตามหาค่ะ จนได้มาพบกับสุดยอดโอกาสที่ยิ่งใหญ่นะคะ นั่นก็คือโอกาสนะคะ จากธุรกิจ Nu Skin นะคะ โดยการแนะนำของคุณตรีและคุณจิรวรรณวิชัยดิษฐ์ค่ะ และต้องบอกว่าใช้เวลาเพียง สาม เดือนเท่านั้นนะคะ แต่รายได้หลักแสนค่ะ และใช้เวลาเพียง สาม ปีเท่านั้นนะคะ แต่รายได้หลักล้านบาทต่อเดือนค่ะ อยากให้ทุกท่านนะคะ กดเลข แปด รัวๆ เข้ามาในช่องแชทค่ะ เพื่อเป็นการต้อนรับ Presidential Director ห้า ปี Presidential Director Platinum สาม ปีค่ะ และ Circle of Excellence วัน หรือสมาชิกทำเนียบรายได้สะสมมากกว่า สี่สิบ ล้านบาทค่ะ กด แปด รัวๆ เข้ามานะคะ และขอต้อนรับคุณโป้งรภสิทธิ์ศศินนท์ประกรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่โป้ง
โอเค สวัสดีครับผมนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเออเราไม่ได้เราไม่ได้ born to be มาเพื่อทำธุรกิจนี้นะครับ เราเองก็ถูกติดตามเนี่ยมาเช่นเดียวกันนะฮะขอเลขสองสี่สองรัวๆห้องแชทให้กับ upline ผมนะครับ ผู้ติดตามนะครับอย่างมืออาชีพนะครับ คุณเตและคุณจิรวรรณวิชัยดิษฐ์ครับนะครับ ขอเลขสองสี่สองรัวๆห้องแชทมาเลยนะครับนะเมื่อกี้ผมว่าเออคุณน็อตเนี่ยแชร์ได้แบ่งปันได้อย่างสุดยอดแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปนะฮะในเรื่องราวของแนวคิดนะฮะสามเรื่องที่เราเองใช้มาตลอดสำหรับการติดตามผู้คนนะครับ ใครพร้อมแล้วพิมพ์เลขสามรัวๆมาในห้องแชทได้เลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วพิมพ์เลขสามมาในห้องแชทได้เลยนะครับ โอเคนะครับ แนวคิดหลักนะ ข้อที่หนึ่งก่อนนะฮะข้อที่หนึ่งเนี่ยสำคัญมาก ซึ่งมันเป็นธรรมชาติของธุรกิจที่เราทุกคนจะต้องรับรู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้เพื่อนๆครับ ใครเคยมีคนที่เราไปคุยนะฮะแล้วเขา say no บ้าง ลองพิมพ์มาในห้องแชทว่าเรามีไหมนะ <laughs> นะครับ มีใครที่เราไปคุยแล้ว no นะฮะ no มีบ้างไหมนะฮะผมว่ามีมีมีทุกคนนะ ประเด็นก็คือว่าวันนี้เรามีพจนานุกรมที่เราสามารถแปลสารเขาเนี่ยออกไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้คำว่า no เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าไม่นะฮะไอ้คำว่า no เนี่ยมันแปลว่าคำว่า not now นะครับยังไม่ใช่ตอนนี้ นะครับนี่นะครับสมมุติเราไปสปอนเซอร์เนี่ยแล้วเขาบอกว่าเออพี่ยังไม่อยากทำอะไรเพิ่มเลยนะ คุณต้องวงเล็บไปว่าตอนนี้ นะฮะหรือไปนำเสนอโอกาสให้เขาเนี่ยแล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่รับโอกาสเนี่ยคุณต้องวงเล็บไปว่า ตอนนี้ นะฮะเพราะ สิ่งที่สำคัญก็คือมันไม่มีคำว่า no มันมีแต่คำว่า not now นะครับเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งไม่ใช่เรื่อง not now หรือ no นะข้อที่หนึ่งคือวันนี้เนี่ยคุณต้องรู้ว่านะฮะ เมื่อเขาเวลาที่เขาพร้อมเดินทางมาถึง หมายถึงว่าจังหวะที่เขารู้สึกว่ามันควรจะเป็นตอนนี้เนี่ยนะฮะคำถามเราคิดว่าคนคนนั้นติดต่อหาเราโดยอัตโนมัติไหม ลองพิมพ์มาในห้องแชทสมมุติวันนี้เราไปคุยกับเขา ว่าต้องมีรายได้เพิ่มนะอ่าลองลองรับงานประจำไว้อ่าสมมุตินะแล้ววันหนึ่งสมมุติเขาโดน lay off ตามที่เราทำนายเป๊ะเลย คุณว่าเขา ติดตามโทรกลับมาหาเราไหม สภาวะนั้นไม่เคยเกิดขึ้น ดังนั้น กฎทองข้อที่หนึ่งก็คือ นะฮะกฎทองข้อที่หนึ่งเลยนะ ไม่มีใคร ติดตามตัวเองครับ ไม่มีใครติดตามตัวเอง แต่มันเป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้อง คอยติดตามเขาอยู่เป็นระยะระยะ อ่าโอเคนะใครเข้าใจพิมพ์เลขหนึ่งในห้องแชทด้วยนะครับนี่คือกฎทองข้อที่หนึ่งคุณต้องคอยติดตามผู้คนด้วยตัวของเราเองอย่าหวังว่าเขาจะติดตามตัวเขาเองเพราะไม่มีวันนั้นเกิดขึ้น นะครับ ข้อที่สอง คือ ทีนี้คนถามว่าแล้วจะติดตามยังไงพี่โป้งมีเทคนิคในการติดตามไหมในการติดตามผู้คนนะครับผมเองมีเทคนิคอันเดียว ใช้มาตลอดตั้งแต่เริ่มต้นธุรกิจจนถึงณวันนี้จนถึงเคสวันเนี้ยที่กำลังจะไปคุยเนี่ยก็ใช้เทคนิคนี้ในการโทรหาเขาเมื่อสองวันที่แล้ว นะครับเทคนิคนั้นก็คือ ส่ง ข่าวดี มี เรื่อง เล่า นะฮะส่งข่าวดี มีเรื่องเล่า เข้า ประเด็นนัด แค่นี้เลย นะฮะแค่นี้เลย อย่างเคสล่าสุดที่ผมจะไปเจอวันเนี้ยนะฮะผมเนี่ยมีไลน์เขาอยู่ในมือถือใช่ป่ะแล้วเราก็มีไลน์คุยกันแล้วผมก็รู้สึกว่าเขาอัปเดตอัปเดตรูปเขาขึ้นมานะครับแล้วเขาก็ เอ่ออ้วนมากอ้วนกว่าอ้วนอ้วนกว่าตอนเมื่อสามปีที่แล้วแบบว่าโอ้โหผมยังงงว่าเอ๊ะนี่กู add มึงผิดคนหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าเขาอ้วนมากนะครับหมายว่าผมโทรไปผมจะคุยอะไรโทรไปเออฮัลโหลสวัสดีครับพี่เออเออผมเห็นรูปพี่นะพี่อ้วนขึ้นเยอะมากเลยนะผมจะพูดอย่างนั้นไหมผมไม่มีทางถูกไหม ผมโทรไปผมก็บอกว่าเออพี่ครับพอดีผมมีข่าวดี อ่าเวลาคนฟังข่าวได้ยินคำว่าข่าวดีเนี่ยหูก็จะผึ่งครับผมจะบอกผมมีข่าวดีพี่ เหรอข่าวดีอะไรเออพี่ครับตอนเนี้ยต้นปีเนี้ยผมมีข่าวดี ตอนเนี้ยผมทำโปรเจกต์หนึ่งครับพี่ มันเป็นโปรเจกต์ผมตั้งชื่อเลยนะมันเป็นโปรเจกต์ที่จะสามารถเปลี่ยนไขมันเป็นเงินล้านนี่นะครับผมพูดอย่างนี้นะฮะเขาก็นิ่งไปพักหนึ่งนะ ผมบอกว่าอย่างนี้ครับ ผมกำลังทำโปรเจกต์เนี้ยเพื่อจะหาคนที่จะมาทำรายได้เสริมไปด้วยกันแล้วเขาก็รู้ผมทำนูสกินนะ สิ่งที่เกิดขึ้นเขาบอกว่าเออ เอออย่างนี้แล้วกันน้องมาคุยให้พี่ฟังหน่อยแล้วกันนะช่วงนี้พี่ก็รู้สึกว่าพี่จะอวบอวบขึ้นหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับผมนึกในใจจริงๆแล้วไม่อวบอ่ะพี่อย่าอ้วนเลยนะครับ <laughs> น่าจะเขาอวบอวบใช่ไหมฮะแล้วเขาก็รับนัดผมแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปเจอเขาเนี่ยในวันนี้ ซึ่งคนนี้เป็น user เก่าผมเมื่อปี สองศูนย์ หนึ่งแปด นะเป็น user เก่าเมื่อปีสองศูนย์หนึ่งแปด นะฮะนี่คือเทคนิคผมนะส่งข่าวดี มีเรื่องเล่าเข้าประเด็นนัดนะฮะโอเคนะครับใครฟังแล้วเข้าใจพิมพ์เลขสองมาน้องแชทด้วยนะครับ อ่านะครับและข้อสาม นะครับ คุณต้องติดตามคนนั้น ตอนไหน อ่า คุณจะต้องติดตามคนนั้นตอนไหน นะครับคำตอบคือ คุณต้องติดตามคนคนนั้นเนี่ย ตอนเที่ยงตรง ตอนเที่ยงตรงหรือ สิบสองนาฬิกาตรง นะครับ หลายคนฟังถึงถึงจุดนี้เหลือคุณโป้งโอเคงั้นตอนนี้ แปดโมงสามสิบเก้า ยังไม่โทรหาใครนะแต่เดี๋ยวพอเที่ยงตรงปั๊บฉันติดตามเลยนะครับไม่ใช่เที่ยงตรงแบบนั้นนะครับไม่ใช่นาฬิกาดิจิตอลนะฮะ คำว่าเที่ยงตรงที่ผมหมายถึงคือ เข็มนาฬิกามีสองเข็มถูกไหมเราเราพูดถึงนาฬิกาเข็มนะฮะ นาฬิกามีสองเข็มคือมีเข็มชั่วโมง กับเข็มนาเข็มนาทีถูกไหมอ่านี่เข็มชั่วโมงเข็มนาทีเข็มชั่วโมง นะครับ เราจำภาพนี้ไว้เลยนะครับคนคนนั้น จะติดตาม และเข้ามาทำธุรกิจ ก็ต่อเมื่อ มันเป็นเวลาเที่ยงตรง คือเป็นเวลาที่ เข็ม ยาว นะกับเข็มสั้น มันมาอยู่ในระนาบเดียวกัน เข็มหนึ่งอันเนี่ยเราเรียกว่า ถูกคน เข็มอีกอันเรียกว่า ถูกเวลา นะครับ เมื่อจังหวะการติดตามที่เหมาะสมคือ ถูกคน และถูกเวลาเดินทางมาพร้อมกัน คุณจะสามารถติดตามเขาเนี่ยมาเป็นผู้นำในธุรกิจได้ คำถาม เราจะรู้ได้ยังไงว่า ถูกคน และถูกเวลาลองพิมพ์มาในห้องแชท นะเราจะรู้ได้ยังไงว่าคนคนนี้ ถูกคนและถูกเวลาคนนี้อาจจะถูกคนแล้วคุณอาจจะเล็งถูกคนละ แต่เราจะทราบได้อย่างไรว่า ถูกเวลา นะครับลองพิมพ์มาในห้องแชทคุณจะรู้ได้ว่าคนนี้ถูกคนถูกเวลา นะครับ เราจะทราบได้ยังไง นะครับ คำตอบคือไม่ทราบครับ ไม่ทราบครับ ฉะนั้นหน้าที่เราคือ ติดตามเป็นระยะระยะครับ นะครับแต่ไม่ใช่ถึงกับโทรแม่งทุกวันนะเออโทรน้องธุรกิจนี้ดีสุดยอดพรุ่งนี้เช้าโทรอีกแล้วพรุ่งนี้อันเนี้ยอันเนี้ยไม่ได้คุณต้องติดตามเป็นระยะระยะนะครับเว้นความห่างบ้างเว้นความถี่บ้างสินค้าใหม่ออกโทรหามีงานมีเอาไปส่งคลิปไปบ้างนะครับติดตามเป็นระยะระยะแต่ไม่ ถี่เกินไปและไม่ห่างเกินไป ซึ่งถ้าคุณติดตามคนมาเยอะคุณจะสามารถเรียนรู้ไอ้จังหวะเหล่านี้ได้ นะครับและนี่ก็คือสามแนวคิดนะครับในการที่ตัวผมเองเนี่ยใช้เวลาในใช้ตลอดในการติดตามคนใหม่ๆนะครับตอนนี้ก็ใช้หลักการเหล่านี้แหละครับในการติดตามที่จะพาคนเนี่ยนะฮะไปนั่งอยู่ในงาน เอส โอ เนี่ยในเดือนสี่เนี่ยสิบห้าสายงาน นะครับ วันนี้เดี๋ยวบ่ายๆผมก็โทรหาล็อตเก่าๆล็อตหนึ่งแล้วก็ติดตามคนใหม่ๆอีกล็อตหนึ่งนะครับงานมันก็เป็นแบบนี้นะครับและมั่นใจว่าถ้าวันนี้นะครับเราสามารถติดตามผู้คนนะครับด้วยจำนวนที่มากพอนะครับคุณจะสามารถเพิ่ม skill และทักษะในการติดตามได้อย่างแน่นอนนะฮะส่งให้ เอ็ม ซี ต่อเลยครับเชิญครับ
โอ้โหนะคะ เป็นการแบ่งปันที่สุดยอดมากๆ อยากให้ทุกคนนะคะ พิมพ์คำว่าขั้นเทพนะคะ เข้ามาในช่องแชทรัวๆเลยนะคะ ต้องบอกว่าเป็นการแบ่งปันแนวคิดการติดตามแบบขั้นเทพจริงๆเลยนะคะ พิมพ์ขั้นเทพขั้นเทพเข้ามาในช่องแชทรัวๆ เป็นการขอบคุณนะคะ คุณโป้งนะคะ ที่มาได้นะคะ แชร์แนวคิดการติดตามให้กับเราในวันนี้นะคะ โอ้โห ยอดเยี่ยมมากๆทั้งสามท่านเลยนะคะสำหรับการเขาเรียกว่าแชร์ conference call ในเช้าวันนี้นะคะ ดังนั้นนะคะ ก่อนจากกันค่ะวันนี้ประชาสัมพันธ์จริงๆค่ะ ของมันต้องมีค่ะกับบัตร New Influencer Series กับ โอ ที จี ค่ะ ต้องบอกเลยว่าเป็นนะคะ Influencer Series เนี่ยที่จะเพิ่มพลังทวีให้กับคุณค่ะ ดังนั้นใครที่ยังไม่มีบัตรนะ อยากให้นะคะรีบติดต่อผู้แนะนำกับโค้ชในสายงานเลยค่ะ เพราะสำคัญมากๆนะคะ งานนี้นะคะจะให้เรานะคะได้เข้ามาเรียนรู้นะคะในทุกๆซีรีส์ของ โอ ที จี เลยนะคะ และเรานะคะหนึ่งในซีรีส์ของ โอ ที จี ที่เราจะไปเจอกันเนี่ยทุกๆเขาเรียกว่าเป็นงานประจำเดือนเลยนะคะ ก็คืองาน New Influencer Startup ค่ะ ซึ่งผ่านมาแล้วนะคะสำหรับเดือนนี้ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเรานะคะจะไปพบกันอีกทีนะคะ ในเดือนหน้าค่ะ ในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะณโรงแรมแมนดารินสามย่านนะคะ ที่เดิมของเราเลยนะคะทุกคนนะคะ ซึ่งจะมีรอบเช้าเนี่ยรอบผู้นำเนี่ยนะคะสำหรับผู้นำนะคะ ระดับ ห้าพัน บวกขึ้นไปนะคะ ผู้นำระดับนะคะ อ่า อี บี พี up ขึ้นไปนะคะ เรานะคะจะมาเจอกันนะคะ รอบเช้านะคะ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ และสำหรับรอบทั่วไปนะคะ จะเริ่มต้นเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ดังนั้นใครที่ยังไม่ได้จอยนะคะอ่า Influ No Influencer Series กับ โอ ที จี นะคะ รีบๆเลยค่ะ เพราะว่าคุณได้รับสิทธิ์เข้างานนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และงานยิ่งใหญ่นะคะ ประจำไตรมาสของเรานะคะ ก็คืองาน New Influencer Success Olympic ค่ะ เราจะไปเจอกันนะคะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เมษายนค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าใครนะคะที่มีบัตรแล้วเนี่ย อย่าไปคนเดียวค่ะ เป็นอย่างน้อย ห้า บวกนะคะ หรือใครนะคะจะเข้าไปชิงถ้วยนะคะ Frontline Maximum ด้วยกันเนี่ยก็เป็นนะคะ สิบห้า บวกเกิน สิบห้า บวกไปเลยค่ะทุกคน เพราะเราโฟกัสนะคะ ที่ขับ โอ ที จี สี่ห้าห้า และ สิบห้า Frontline อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันค่ะนะคะ ที่งาน New Influencer Series Success Olympic นะคะ และนะคะสุดท้ายฝากไว้ค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้นะคะ ลงทะเบียนนะคะเข้ามานะคะ วันนี้ราคาพิเศษมากๆค่ะ ทั้งหมดนี้ที่คุณจะได้รับนะคะ ทั้งนะคะ จอยทุกๆ session ของเราในวันนี้ในใน New Influencer เอ่อ New Influencer Series นะคะ ต้องบอกว่าราคาพิเศษมากๆจาก หนึ่งหมื่น นะคะ ห้าพัน บาทนะคะ เหลือเพียงแค่ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ดังนั้นใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ รีบติดต่อกับโค้ชผู้แนะนำในสายงานเลยนะคะ และสุดท้ายนะคะ ดิฉันต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้นำทั้งสามท่านค่ะ ขอขอบคุณคุณมดนะคะ คุณนอตแล้วก็คุณโป้งนะคะ ที่ได้มานะคะ แบ่งปันเคล็ดลับดีๆให้กับเราในเช้าวันนี้นะคะ และต้องขอขอบคุณคุณติ๊นและคุณจิรวรรณวิชัยดิษฐ์ด้วยนะคะ ที่ได้จัดคลาสดีๆให้กับเรานะคะ ในวันนี้นะคะ ก็ก่อนจากกันนะคะ Joy โอ ที จี You Can See the Future แล้วพบกันใหม่วันศุกร์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ